สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บักเสื้อผ้ามือสองค่ะกล้วยค่ะ
เนยค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราจะมารีวิวเป็นแฟชั่นรวมผู้หญิงนะคะลูกค้าค่ะเกรด A บวก B นะคะ AB นะคะลูกค้าค่ะเป็นงานญี่ปุ่นล็อต EC ของเรานะคะแพ็คนี้นะคะ25กิโลนะคะคิดกิโลละ100 บาทนะคะ
ใช่ค่ะ
รวมแล้วแพ็คนี้จะเป็นราคา 2,500 บาทนะคะลูกค้าค่ะจำนวนอยู่ที่ประมาณ100ถึง120 ตัวนะคะตกตัวหนึ่งเพียงแค่19 บาทเท่านั้นค่ะ
ประมาณ100 ถึง130นะคะ
อ๋อ130เนาะ
ตัวแรกนะคะลูกค้าจ๋ามาดูกันเลยนะคะ
<laughs> ค่ะ
อันนี้ป้ายห้อยนะคะเป็นเกรด AB นะคะ ตัวนี้อาจจะมีเปอร์เซ็นต์นะคะ
ค่ะ
เสียหายบ้างนะคะ ประมาณ 5-20% นะคะ
ใช่แล้วค่ะอาจจะมีบ้างนะคะตามเกณฑ์ของบัคเราเลยนะคะลูกค้าค่ะป้าตัวที่2มาก็
เนาะ
Uniqlo เลยเด้อ
ใช่ค่ะ
Uniqlo แล้วมีป้ายห้อยด้วยนะคะลูกค้าค่ะเป็นป้ายงานมือสองของเขานะคะ
ค่ะ เป็นตัวนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นแฟชั่นรวมนะคะ เป็นคลาเสื้อนะคะกางเกงกระโปรงเดรสจ้ำมาเลยในกระสอบเดียวนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าแต่ว่าเราไม่ได้การันตีนะว่ากระสอบนี้จะเป็นเดรสเยอะกางเกงเยอะหรือว่าเสื้อเยอะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าจ๋ามันแล้วแต่กระสอบนะคะเนาะแต่ว่าเป็นรวมๆมาเลยนะคะ
ใช่ ค่ะ ค่ะมาให้เลยนะคะลูกค้าค่ะส่วนเรื่องไซส์ก็ค้าไซส์มาเลยนะคะแต่ส่วนใหญ่จะเป็น SM นะคะส่วนใหญ่เลย
ส่วนใหญ่ แนะนำเป็น SM นะคะ หมวดนี้นะคะ ต้นทุนสุดคุ้มนะคะ ตกตัวหนึ่ง19 บาทค่ะพี่กล้วยค่ะ
19 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าค่ะป้าได้หมดนี่เลยประมาณ100ถึง130ตัวกันเลยทีเดียวนะคะลูกค้าค่ะราคาต่อแพ็คก็ 2,500 บาทนะคะลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะ ได้กางเกงยีนไปขายค่ะลูกค้าจ๋าได้เสื้อไปขายนะคะ
ค่ะ ค่ะ
กระโปรงมีมานะคะกางเกงขาสั้นขายาวมีคละมาเลยนะคะ
ค่ะ ลูกค้าจะไปขายแยกเป็นตัวก็ได้นะคะหรือว่าแมทขายก็ได้ก็คือเป็นชุดเป็นเซ็ตนะคะ
เป็นเซตก็ได้นะคะเนาะจับเสื้อคู่กับกางเกงก็ได้นะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าสามารถเอาไปขายเป็นเซตได้เลย หรือว่าลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ขายแบบแบรนด์เสื้อผ้าตัวเองแล้ว
ค่ะ
เนาะเป็นรวมๆนะคะ ก็แนะนำเอาตัวนี้ไปเสริมๆแจมๆได้เลยนะคะ
นะคะเหมาะมากกับลูกค้าใหม่ก็ได้เพราะว่ายังไม่รู้ว่าจะขายอะไรดีนะคะเอ๊ะขายเสื้ออย่างเดียวดีไหมกางเกงอย่างเดียวดีไหมนะคะแนะนำลองตัวนี้ก่อนก็คืองานรวมๆเลยนะคะลูกค้าค่ะได้หมดเลยนะคะไปลองตลาดก่อนลองกลุ่มลูกค้าก่อน
ใช่ ไปทดลองก่อนได้เลยนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าบางท่านแบบว่าอย่างที่กล้วยแจ้งไม่เคยขายไม่รู้จะขายอะไรนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋า แนะนำไปตัวนี้นะคะ เอาไปลองทดลองขายก่อนนะคะ อันนี้สำหรับลูกค้าที่ทดลองขายใหม่นะ แล้วก็เสื้อขายดีนะคะ
ใช่
ลูกค้าขากลับมาเอาเสื้อเนาะกางเกงขายดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
กลับมาเอากางเกงได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าอุ้ยน่ารักแท้
ได้นะคะ หรือไม่นะคะชอบแบบรวมๆเหมือนเดิมนะคะก็กลับมาหมวดนี้ได้เลยนะคะลูกค้าค่ะหมวดเดิมได้เลย
ใช่ค่ะอีกแบบหนึ่งเรามีเป็นบิ๊กแบ็ค Big bag
กำลังค่ะ
กำลังเดี๋ยวกำลังจะเข้ามานะคะลูกค้าค่ะต้น
กำลังจะมีเข้านะคะเป็น big bag ใหญ่ก็กำลังจะมานะคะลูกค้าค่ะทดลองเป็นแพ็คเล็กไปก่อนนะคะลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะไปทดลองไปลองตลาดดูก่อนนะคะลูกค้าจ๋าขายตามท้องตลาดก็ได้หรือว่าไลฟ์สดก็ได้นะคะ
อุ้ยสวย ได้หมดเลยนะคะลูกค้าค่ะคุ้มจริงๆอุ้ยน่ารัก
อันนี้น่ารัก ขาจำด้วยนะคะต้นทุนสุดคุ้มนะคะลูกค้าจ๋าย้ำเลยนะคะอันนี้นะ19
ค่ะ
บาทเท่านั้นนะคะตกต่อตัวนะคะลูกค้าจ๋า
คุ้มมากนะคะลูกค้าค่ะ
เอากระโปรง
ขายตัวละ50 บาทก็ได้อะ
คือเน้นไปไว
ไปไวๆใช
ได้เลย่นะคะลูกค้าจ๋าหรือว่านำไปคัดแยกนิดนึงบางท่านแบบว่าเป็นพวกเดทนะคะกางเกงยีนนะคะจะขาย100 120ก็ได้เหมือนกันนะคะ
ค่ะ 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 ก็คือแยกทำราคาขายได้หลายราคานะคะลูกค้าค่ะป๊าด
ใช่ค่ะออฟฟิศใส่ได้นะคะลูกค้าจ๋าวัยรุ่นใส่ได้นะคะ
ใช่ ค่ะอาลีก็มาเด้อลีต้นทุน19 บาทนะคะลูกค้าค่ะคุ้มมากๆเลยนะคะ
อันนี้อยู่นี่โคนะคะลูกค้าจ๋าเป็นป้ายห้อยมาเลยอันนี้รีบผ่านนะคะลูกค้าจ๋าก็สามารถขายได้เลยนะคะ
ป๊าด ค่ะ โอ้กางเกงยีนแบบว่าทรงกระโปรงก็มานะคะลูกค้าค่ะสวยเลยนะคะลูกค้าค่ะป๊าดคุ้มมาก19 บาทเด้อลูกค้าค่ะคุ้มมากๆเลย
ใช่ค่ะกระสอบนี้นะคะ25 โลนะคะราคา 2,500 บาทเท่านั้นนะคะท่าน
คุ้มมาก
เอาป้ายห้อยอีกแล้วค่ะพี่กล้วยจ๋า
มาอีกแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอันนี้รีบผ่านขายได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าไม่ต้องซักก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวป้ายเราหายค่ะ <laughs> สามารถขายได้เลยนะคะหรือว่าเอาง่ายซื้อไปใส่เองก็ยังคุ้มค่ะลูกค้าจ๋าเพราะว่าตกตัวหนึ่ง 19 บาทเท่านั้นนะคะคือ
เดี๋ยวป้ายหลุดนะคะ ใช่ 2,500ถ้าขึ้นห้างก็คือ เยอะสุดเลยไม่เกินประมาณ
เบบี้ดอลนะคะ
7-8 ตัวนะคะ 2,500 นะคะกำเงินไป
แต่ว่าในนี้ เราได้กี่ตัวคะพี่กล้วยจ๋า
100 ถึง130 ตัวกันเลยทีเดียวนะคะลูกค้าขาครบหมดเลยจ่บที่นี่เลยเสื้อกางเกงกระโปรงเดรสเชิ้ตนะคะคะมาให้หมดเลยนะคะ
ใช ค่ะ ใช่เอาง่ายๆไปแบ่งเพื่อนข้างบ้านใส่ก็ได้
ได้เหมือนกันค่ะ
<laughs> เพราะว่าใส่ไม่หมดนะคะลูกค้าจ๋า
เยอะมากหารกันก็ได้นะคะกับที่ทำงานก็ได้เพื่อนก็ได
ใช้
นะคะหรือ่ว่าภายในครอบครัวก็ได้
ค่ะ เอ็ดวินเนาะ
เอ็ดวินค่ะป๊าด
นี่เลยนะคะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะท่านใดที่ดูรีวิวอยู่นะคะสนใจกระสอบรีวิวนะคะสามารถ
ค่ะ
F ได้เลยนะคะราคา 2,500 บาทเท่านั้นนะคะได้ทุกตัว
เอ้าวันนี้ทำไมน่ารักแท้
ที่เรารีวิวแน่นอนอัน
ค่ะ
เอวสูงเป็นเอวสูง
สูงเลยใช่ไหมคะเนยต้นสูงเลย
แต่พี่กล้วยใส่สูงไปหรือเปล่า
สูงประมาณนี้ได้ไหมคะ
เป็นสไตล์แบบออฟฟิศนะคะพี่กล้วยขาได้เลย
เอาน่ารัก น่ารักเนาะเอาไปแมทกันก็ได้ค่ะลูกค้าค่ะซื้อไปใส่เองก็คุ้มเด้อนะคะสำหรับหมวดนี้นะคะ
ใช่ค่ะกระโปรงยีนมีมานะคะคือสวยๆเลยนะคะลูกค้าจ๋าต้นทุนก็สุดคุ้มนะคะคือแนะนำเลยนะคะ
ป๊าด อาดิดาสต้นทุน19 บาทค่ะลูกค้าค่ะป๊าดอาดิดาสค่ะเนยค่ะ
ถ้าอะไรนะคะพี่กล้วยค่ะ ต้นทุน 19 บาทโอ้ย
19 บาทเด้
F
อนะคะ
เองได้ไหมคะพี่กล้วยค่ะกระสอบนี้เอาไปใส่เราแบ่งกัน
ซื้อเองได้ไหม
เราไปแบ่งกัน2 คนได้ไหมคะ
ได้ค่ะเนย ได้ใช่ไหมคะ
ได้แต่ว่าเที่ยวหน้าไม่ได้เห็นเลยพี่กล้วยเอาไม่ใช่นะคะ
ไม่เจอแล้วนะคะ ถ้า F เองนะคะ ไม่เจอแล้วรอบหน้าไม่เจอเราแล้วนะคะลูกค้าค่ะ
ไปพักร้อนใช่ไหมคะ <laughs> อา Uniqlo นะคะลูกค้าจ๋ากลับมาต่อที่แฟชั่นรวมของเรานะคะ
อ่ะ
เป็นรวมทุกๆอย่างจริงๆนะคะให้ลูกค้าดูเนาะไซส์ก็ประมาณไซส์ S ไซส์ M นะคะ
ค่ะ
มีคละมาเนาะเสื้อยืดแขนสั้นแขนยาวจะมีคละมานะคะ
จ้ะ
เป็นยีนเป็นกระโปรงยีนนะคะ มีคละมานะคะ ในกระสอบนี้นะคะ
ใช่แล้วค่ะป๊าคุ้มมากแบรนด์ก็มีปนมาเสื้อก็มีกางเกงก็มีเดรสก็มีกระโปรงก็มีป๊าคุ้มมาก
ใช่ค่ะ เรียกว่ามีทุกอย่างแต่ว่าป้ายหลายตัวนะคะพี่กล้วยหากระสอบนี้เนาะเป็นกางเกงแบบสไตล์ทำงานอะไรอย่างเงี้ยป้ายห้อยเกือบทุกตัวเลยนะคะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ อ่า
ลูกค้าค่อนข้างเยอะอยู่นะกระสอบนี้
อ๋อสวย สวยแท้ใส่ได้ไหม
เกือบได้นะคะ
เกือบได้แหละนะคะลูกค้าค่ะเป็นเอว smock นะคะ
<laughs> คาดไม่ถึงนะคะตัวนี้
เอว smock หลังนะคะก็คือเป็นงาน free size เนาะคือ
<laughs>
2-3 ไซส์ใส่ด้วยกันได้นะคะลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะ แนะนำประมาณไซส์ S ไซส์ M นะคะถ้าเป็นไซส์ L ตัวนี้ไม่แนะนำนะคะเนาะประมาณ
อ่ะใช่ ใช่แล้วค่ะส่วนใหญ่ก็เป็น 3 SM นะคะ
ใช่ค่ะแต่แฟชั่นเขาแบบหลากหลายมาเลยนะคะ
จัดเต็มมาเลยนะคะคือคุ้มมากคุ้มจริงๆคือหมวดนี้นะคะลูกค้า
เอาได้แล้วค่ะ1 ตัวต้นทุน19 บาท
ป๊าดน่ารักมาก
ถ้าไปซื้อใส่ก็ประมาณ300 400 ลูกค้าจ๋าแต่ว่าอยู่ในกระสอบนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ตกต่อตัวนะคะ19 บาทเท่านั้นนะคะ
โอ
เน้นย้ำเลยนะคะคุ้มมาก
้ย คุ้มมากเอ้า ตัวนี้คือน่ารักแท้นี่
ๆเป็น
น่ารักมากนะคะ19 บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าค่ะต้นทุนต่อตัวเนาะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าท่านใดสนใจนะคะ สามารถ F ได้เลยนะคะ F ที่เรารีวิวอยู่ตอนนี้ได้เลยนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจะได้ทุกตัวที่เรารีวิวแน่นอนนะคะ
อุ้ย
หยิบไปชิ้นหนึ่ง 2ชิ้นไม่มีแน่นอนเพราะว่าของเราเป็นระบบบริษัทนะคะ
อ่า ใช่แล้วจ้าหรือว่าเข้ามาดูสินค้าจริงได้ก่อนนะคะที่บริษัทเราเลยนะคะบริษัทยุทธสมุทรสาครถนนเอกชัยบางบอนนะคะลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะ
เปิด 9โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะคะเปิดทุกวันนะคะแต่อาจจะมีพักเที่ยงบ้างนะคะ1ชั่วโมงนะคะลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะ สามารถเข้ามาดูได้เลยนะคะ
ค่ะ บาสอ่ะนี่ค่ะ
อีกคนละตัว2ตัวค่ะพี่กล้วยค่ะ
ค่ะ อ่ะนี่เลยนะคะให้ลูกค้าดู
อันนี้เดฟ น่ารักนะคะอันนี้ป้ายห้อยเลยนะคะ
น่ารักเนาะ
เอาต้นทุน19 บาทได้ป้ายห้อยด้วยนะคะ
เห็นแก้วแป๊บแล้ว
ลูกค้าจ๋าได้แฟชั่นหลากหลายด้วยนะคะ เนี่ย
สวย
สวยลูกค้าจ๋า
น่ารักมาก
ตัวนี้สามารถเอาทำราคาได้เลยนะคะอาจจะ100 150 นะคะ120ได้เลยนะคะ
อ่ะ
แนะนำลูกค้าเอาไปคัดแยกทำราคานิดหนึ่งนะคะ
ใช่แล้วจ้า คุ้ม
ขอจบที่ตัวนี้ค่ะพี่กล้วยค่ะ
คุ้มมากๆค่ะลูกค้าค่ะคุ้มจริงคุ้มจังมาก
ประมาณนี้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวทวนรายการให้อีกรอบนึงนะคะหมวดนี้จะเป็นแฟชั่นรวมผู้หญิงนะคะเกรด AB นะคะงานญี่ปุ่นล็อต EC ของเรานะคะ25กิโลนะคะคิดกิโลละ100บาทนะคะรวมแล้วจะเป็นราคา 2,500 บาทเท่านั้นนะคะจำนวนอยู่ที่100ถึง130ตัวนะคะตกตัวหนึ่งเพียงแค่19บาทเท่านั้นค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อบักได้หลากหลายช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางไลน์ค่ะ หน้าเว็บไซต์นะคะ Facebook นะคะ IG ค่ะ โทรเข้ามาสอบถามหรือเข้ามาที่หน้างานก็ได้นะคะ บริษัทบักของเราเปิดทุกวันค่ะ 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นค่ะ แล้วก็ฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางคือช่องทาง YouTube นะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ